จากสุราษฎร์ธานีเราไปเลยที่ภูเก็ตกันบ้างครับสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็เตรียมรับมือเหมือนกันนะครับกับโควิด -19 นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนที่เปิดประเทศเมื่อเร็วแต่ว่านะครับนะคุณภูเก็ตก็เพิ่มมาตรการในการป้องกันตนเองครับ โดยแพทย์ยิ่งเหมือนแพร่บุญลอมครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากจีนผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 คาดการณ์ว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตอย่างแน่นอน จึงแนะนำให้คนภูเก็ตต้องระวังนะครับและก็ลดความเสี่ยงของตัวเองนอกจากการนี้นะครับให้ใส่หน้ากากรักษาระยะห่างเป็นที่จำเป็นในการป้องกันโควิดสายพันธุ์ไหนๆครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ค่ะ
เองนะคะเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมของทีมดูแลอยู่แล้วนะคะก็ใน ระบบการรักษานะคะเราก็จะมีทีมแพทย์ทีมสหวิชาชีพนะคะมีเตียงพร้อมรองรับนะคะมีอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นต้องใช้ในการดูแลแล้วก็มียานะคะที่เพียงพอทั้งกลุ่มที่ อาการเล็กน้อยหรือกลุ่มที่อาการเยอะนะคะอันนี้ดูแลทุกคนทุกเชื้อชาติอยู่แล้วนะคะรวมถึงคนในพื้นที่นะคะแล้วก็จะเน้นย้ำให้ คนในพื้นที่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะ กลุ่ม 608 นะคะแล้วก็กลุ่มที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ควรจะต้องได้รับวัคซีน เข็มกระตุ้นด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยอยากให้ได้วัคซีนอย่างน้อย4เข็มกันทุกคนค่ะ
โดยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็ยังประเมินว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ไทยค่ะแม้จะทำตัวเลขการติดเชื้อโควิดมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าตราบใดที่คนไทยเรายังมีการฉีดวัคซีนเข้มกระตุ้นก็อาจจะไม่ต้องกังวลกันมากเท่าไรสำหรับข้อมูลการรับวัคซีนของภูเก็ตก็พบว่าคนภูเก็ตตอนนี้ค่ะได้รับวัคซีนเข็มที่1แล้วก็เข็มที่2มากกว่า90%ส่วนเข็มที่3อยู่ที่69%แล้วก็เข็มที่4
ครับ
40%ส่วนผู้ป่วยโควิดที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมีแค่ 3-5 คนต่อวันก็ถือว่าน้อยมากค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้กลุ่มเสี่ยงค่ะโดยเฉพาะกลุ่ม608เนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนเข้มกระตุ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเข้ม3แล้วก็เข้ม4รวมถึงในส่วนของผู้ประกอบการท่องเที่ยวอาจจะมีการรับพนักงานไม่เข้ามาใช่ไหมก็อยากให้ตรวจสอบในเรื่องของการรับวัคซีนด้วยค่ะถ้าว่ายังไม่ได้รับการฉีดเข้มกระตุ้นก็ขอให้ไปรับการฉีดในสถานพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่งเลย
อืม อ่า